ในกรณีที่เราทรายลายเซ็นไปแล้วนั้นมาทรายไม่ได้ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เวลาที่เราทรายลายเซ็นนะ ฮะขึ้นแบบนี้ คือเมื่อก่อนเราเคยทรายได้ แต่ตอนนี้มันทรายไม่ได้ แสดงว่า Digital ID นั้นหมดอายุนะครับ แล้ว มันมีอายุนานแค่ไหน ก็ 1 ปีครับ 1 ปี 1 ปี ทุกๆ 1 ปี ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีดิจิทัลของมหาลัย จะมา gen ตัว Digital ID ให้ใหม่ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดเอา ตัวใหม่ วิธีการดาวน์โหลดคือก็มาที่นี่ฮะ IKKU ตัวนี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ Digital ID แล้วกดดาวน์โหลดตัวนี้ เราก็จะได้ไฟล์นี้มา อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็ผมก็จะได้ไฟล์นี้มา ตัวนี้ไฟล์นี้นะ แล้วยังไงต่อได้มาแล้ว ก็ มาที่ Adobe นะฮะ เข้าไปที่ Configure นะครับ แล้วก็เลือกตัวกลาง เลือกตัวกลาง use a digital ID from a file นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ continue แล้วก็ browse ไปที่ ไฟล์ Digital ID ที่เราดาวน์โหลดตัวนี้ครับ แล้วก็กด Open เลย Password ครับ มาเอาตรงนี้ IKKU คลิกสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม นี่มันทำการ Copy ให้ เสร็จแล้วก็ เอาไปวางโดยการกด Ctrl V แล้วก็ Ctrl V นะครับ บนคีย์บอร์ดนะ ปุ่ม Ctrl แล้วก็ V Continue นะครับ นะฮะ มันจะต่ออายุให้ นี่ครับ expire เห็นไหม อันนี้คืออายุนะ expire 13 เมษายน 2024 นะครับ ปีหน้า เมษาปีหน้า นะครับ ถึงตอนนั้นก็ ค่อยมาดาวน์โหลดเอาใหม่ แล้วก็เอามา add แบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ continue นี่เห็นไหม add เข้าไปในตัวโปรแกรมสำหรับทรายตัวนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ปิดไปเลยก็ได้ ตอนนี้มาทรายซิว่า ทรายได้ไหม ไปเข้าไปที่ Tools แล้วก็ Certificate แล้วก็ Digitally Sign ลองลากกรอบทรายดูซินี่เห็นไหมขึ้นมาแล้ว กด Continue โอเค เลือกลายเซ็นของตัวเองให้ถูกต้องนี่ แล้วก็ Copy Password จากตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ กด Ctrl V ลงไปนะ ตรงนี้ ให้เรากด Ctrl V ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็กด sign ได้เลยแบบนี้นะ เวลา sign มันจะให้เรา save as เอกสารใหม่นะครับ ก็แนะนำให้ตั้งชื่อเอกสารใหม่ เพื่อที่จะไม่ทับตัว master file นะครับ เผื่อกรณีที่เราทำอะไรผิดพลาดเราจะลบตัวที่ผิดพลาดทิ้งไปเลย แล้วก็เอาตัว master file มาทำใหม่ โอเคไหม แล้วก็ save เข้าไป เนี่ยนะฮะเรียบร้อยตรวจเช็คซิลายเซ็น signature is valid ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็ close by.